สวัสดีค่ะพวกเรา
4EVE บอกเลยว่าเพลงแรกเนี่ยทุกคนก็เสียงดังกันแล้วเนาะ
จริง
นี่จะมีแรงถึงเพลงสุดท้ายไหมเนี่ย อันไหนขอ sound check สักหนึ่งทีขอกรี๊ดเสียงดังๆ ชื่นใจกันเลยทีเดียว
บอกเลยว่าจะมาแรงตกตั้งแต่เพลงแรกไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ 4EVE เรามากับ full band เลยนะคะทุกคน ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ย ขอบอกเลยว่าจะมาร้องตามอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ อยากให้ทุกคนเต้นตามกันด้วย แต่นี้มามีถ้าเต้นง่าย ๆ จะมาสอนอะ
ยังไง
อันดับแรกทุกคนยกมือสองข้างขึ้นมาค่ะ
ยกมือขึ้นมา
ยกมือขึ้นมาย
กขึ้นค่ะทุกคนยกขึ้นค่ะ ด้านหลังเห็นนะ ยกมือขึ้นเลย
ยกมือสองข้างแล้วก็ ทำตามพวกเรานะคะ3 4 bling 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 like a bling like a bling
อ๋อ ก็คือสลับกันสองข้าง
ใช่
มันแบบมันแอบยากไปไหม
ยาก
มันต้องมีเทคนิคที่แบบง่ายกว่านั้นใช่ไหม
ยังไง
ยังไงคะ
ทุกคนคะด้วยความที่ว่าเราเป็นดาว TikTok
อ่า
ทุกคนจะต้องเก็บ skill นี้ไว้ใช้ โดยการจำสองหมายเลขเท่านั้น
ได้ค่ะ ยังไงคะ
5 0 5 0 5 5 0 5 0 5 0 5ทำตาม
อ่ะพร้อมกันไหมพร้อมกัน
อ่ะพร้อมกันนะทุกคน ยกมือขึ้นมา ร้องพร้อมกันนะว่า 505 โอเค 1 2 3 5 0 5 0 5 5 0 5 0 5 0 5
โอ้ง่าย
เริ่มได้ละ เริ่มชินละ อ่ะ เต้นได้ละ พร้อมไหมที่จะเข้ากับเพลง Like a Bling ของพวกเรา
พร้อมค่ะพร้อมจริงเปล่าเสียงเบามากเลย
เออ ไม่ได้ยินเลยไม่มีกำลังใจเลยอะ พร้อมไหมทุกคน
อโลนแบบมันคนเดียวเลย ขอเสียงหน่อยค่ะ
เสียงคนโสดเสียงคนโสด
ก็หวังว่าวันนี้จะได้กลับสองคน
เออ ก็กลับบ้านแบบไม่โสดต่อไปแล้ว
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เรา นอกเรื่องเราแอบเนียนพักเหนื่อยกันมาสักพักแล้ว แต่ว่าเรายังมีโชว์อีกที่เราจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูนะคะ เราผ่านเพลงเร็วไปแล้วใช่ไหมคะ เราผ่าน mood สนุกสนานไปแล้ว ทีนี้เนี่ยมันมาอยู่ริมทะเล มันมาอยู่ใน mood สบายๆชิลๆเนี่ยเราต้องมีเพลงช้าบ้างถูกไหมคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเพลงช้าของเราเนี่ย มันก็จะต้องแบบ มี emotional อย่างรุนแรง
ใช่ มัน
ก็คือมาเซิงไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
นั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการโชว์เพลงช้าของเรานะคะ ก็คือเพลงอกหักเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะร้องได้นะคะ รู้ไหมว่าเป็นเพลงอะไร อะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกับ
แหมทุกคนเรากำลังสนุกกันเลยเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันก็ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของวันนี้แล้ว
เศร้าเนาะ
อ่ะเป็นไงทุกคนที่ผ่านมาสนุกกันไหมคะ
กำลังสนุกเลย
ยังไม่จบเรายังมีเพลงสุดท้ายอีก
ยังไม่จบ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใช่ ยังมีเพลงสุดท้ายอีก บอกเลยอ่ะ
มีใครอยากฟังพวกเราต่อไหมดีกว่า
ใช
จริง
่
ขอเสียงคนอยากฟัง4EVE ร้องอีกเพลงได้ไหมคะ
เบามาก เบามาก ขอดังอีก อ่ะ บอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะเดาได้ เป็นเพลงที่ popular มาก ทุกคนสามารถร้องตามได้
Yeah.
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพลงนี้ได้พี่โยบอยทีเจมา produce ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็พวกเรา4EVE ขอส่งกำลังใจให้พี่ยูบอยทีเจแล้วก็ฝากทุกๆคนนะคะ ร้องเพลงนี้ให้แบบสุดเสียงแบบ
สนุกมากเลย
สนุกไหมทุกคน
ยังเสียงยังไม่หมดนะ
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายรูปกันทุกคน
ถ่ายรูปกันทุกคน
ถ่ายรูปกันค่ะ
เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายรูปกันนะทุกคน
I'm that bitch. Been that bitch, still that bitch. Will forever be that bitch. Forever be that bitch. <laughs> Yeah. I'm the hood Mona Lisa, break a nigga into pieces. Had to X some cheesy niggas out my circle like a pizza. I'm way too exclusive. I don't shop on Insta boutiques. All them little ass clothes only fit fake booties.